สวัสดีครับวันนี้นะครับผมพาทุกท่านนะครับมา ที่ เพชรบูรณ์นะตอนนี้เราอยู่ที่เขาค้อนะครับ ชื่อว่า Bukat Resort นะครับ ซึ่งตอนนี้อากาศช่วงประมาณตอนนี้น่าจะประมาณเกือบเกือบห้าโมงเย็นนะครับ อากาศก็เริ่มจะ เย็นนิดๆคิดว่าคืนนี้น่าจะเฟี้ยวฟ้าวเลยนะครับสำหรับอากาศในวันนี้นะครับนะครับหน้าหลังผมนะครับ ก็ เป็นวิวกังหันลมนะฮะ ซึ่งเมื่อกี้เราไปถ่ายรูปกันมาแล้วเขาบอกว่าขึ้นไปข้างบนยิ่งอากาศดี แต่ว่าตรงนี้มันจะดีตรงที่มันเป็นมีความเป็น private แล้วก็มีเป็นโดมแบบนี้นะครับ ซึ่งวันนี้เราได้ห้อง หนึ่งศูนย์ห้า นะครับ ก็จะเป็นห้องที่เขาเรียกว่าจะเป็น private หน่อยเพราะว่าแยกแยกสุดเลยครับเป็นมุมสุดเลยของของ รีสอร์ทนะครับ ซึ่งที่เราเลือกห้องนี้ก็คือมันจะมีอ่างจากุซซี่มีห้องน้ำในตัวด้วยนะครับ ซึ่งที่นี่ก็จะมีทั้งมีจากุซซี่ในตัวข้างในนะครับกับในโดมกับมีข้างนอกด้วยครับ แต่เราเลือกข้างในเพราะว่าเราสามารถอาบได้จริงแก้ผ้าอาบได้จริงอะไรเงี้ย
อะไรครับเราเข้ามาชมข้างในเลย นี่ครับหนึ่งศูนย์ห้านะครับไม่ใช่ นี่ก็มี สี่สาม ครับ นี่ครับมาถึงแล้วก็ไปเจอบ้านเลยขออนุญาตเปิดบ้านก่อนเลยนะ
ซึ่งเปิดมาแล้วก็จะได้เห็นวิว ภูเขา มาแบบว่า ล้อมรอบไปด้วยภูเขานะครับนี่เรามาสูดโอโซนของเขาค้อกันนะครับ ที่ Bukat Resort แห่งนี้นะครับนี่ก็เป็นนี่ก็มีโซฟานั่งชมด้วยแล้วก็นะฮะ วิว ภูเขาแบบนี้นะครับ ต่อไปครับก็เป็นโซนของห้องน้ำนะครับนี่ครับ นี่ครับแล้วข้างในก็เปิดม่านนะครับ โชว์ <laughs> ไม่ใช่ อันนี้คือสามารถได้เห็นวิว ชมวิว ของ กังหันอันสวยงามนะครับนี่ก็ บรรยากาศห้าโมงเย็นนะผมว่าคืนนี้น่าจะอากาศดี ก็คืนนี้เราจะพักที่นี่กันนะครับ แล้วก็เดี๋ยวจะมีไฮไลท์ด้วยก็มี afternoon tea นะครับ เดี๋ยวจะพาไปชมกัน แล้วก็มีหมูกระทะด้วยนะครับ อ่ะ รีวิวในส่วนของ afternoon tea นะครับพอมาถึงเขาก็จะมี น้ำแดงโซดานะครับ แล้วก็อันนี้น่าจะเป็นน้ำผึ้งนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเทสให้ทุกท่านดูว่ารสชาติอร่อยแค่ไหนครับ แต่หน้าตาดีมากเลยนะครับ อะไรนะ พระอาทิตย์ กำลังจะ ลาลับขอบฟ้าไปเดี๋ยวนะครับ เราจะมา เอานะครับ วันนี้เป็นวันรีแลกซ์ของผมแล้วก็แฟนนะครับ ที่หายากมากที่จะได้มาแบบนี้นะครับ ก็เลยขออนุญาต ถ่ายคลิปเก็บไว้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวจะไงอัปเดตไปเรื่อยๆแล้วกันนะครับ